แหล่งเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแม่ปุ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่พริก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง ประเภทแหล่งเรียนรู้สถานที่ แหล่งเรียนรู้ รายละเอียดแหล่งเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ค้นคว้าหาความรู้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์รวมทั้งการพบปะสังสรรค์เพื่อสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือในการพัฒนาตนเองและชุมชน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนโดยประชาชน และเพื่อประชาชน โดยภายในศูนย์เรียนรู้มีกิจกรรม การเรียนรู้การถ่ายทอดโดย นายวศินทร์ หลวงเครือ ซึ่งมีองค์ความรู้ด้านการทำเกษตรผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นวิทยากรการทำปุ๋ยไส้เดือน การปลูกผักปลอดสารพิษ การทำน้ำหมัก เก้ารส การทำถังหมักรักโลก การเลี้ยงจิ้งหรีด มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ตลอดจนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้ด้านต่าง ของประชาชนในชุมชน เป็นศูนย์รวมของข้อมูลเช่น ข้อมูลจปฐ กลุ่มอาชีพ และอื่น ๆ รวมทั้งข่าวสาร เหตุการณ์บ้านเมือง เป็นศูนย์ประสานและบูรณาการ การทำงานของทุกภาคส่วน ได้แก่ผู้นำกลุ่มต่อองค์กร เครือข่าย ภาคเอกชน ภาคีพัฒนาภาครัฐ เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน จุดเด่นเกษตรผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่ ช่วงเวลาที่ให้บริการเปิดวันจันทร์ วันศุกร์ หยุดวันเสาร์ อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ผู้รับผิดชอบ เจ้าของสถานที่ ผู้ใหญ่วศินทร์ หลวงเครือ ผู้ใหญ่บ้านท่าไม้ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด หก ผู้ติดต่อ วิทยากรผู้ใหญ่วศินทร์ หลวงเครือ